สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องข้าวหอมอีกแล้วนะคะ ก็คือเรานะคะก็จะมาย่างรังผึ้งกันนะคะ ก่อนแรกเลยนะคะ เราต้องเอาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ใบตองนะคะ มาย่างก่อนเพื่อให้มันอ่อนนะตอนนี้มันยังแข็งไม่นี้นะคะ แล้วก็จะใส่ไม้นี้ลงไปนะคะ เรียกว่าอะไรนะ ตะแกรงนะคะ ก็ใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ เอานี้ย่างนะคะ ย่าง เดี๋ยวเราต้องผ่าออก แป๊บนึงค่ะ ก็ใบตองมันก็จะแบบอะไรนะ ใบตองมันก็จะแห้งลงนะคะ เพราะว่ามัน ทำง่ายเนาะเพราะว่ามันร้อนง่ายนะคะ โอเคค่ะก็จะได้แบบนี้โอเคเนาะพอใบตองเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาหั่นกันเลยนะ เราจะไม่หั่นพวกหวานๆเราจะหั่นพวกแบบตัวอ่อนนะคะ มาเนาะมาหั่นกัน นี่มันก็จะได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะ เอาใบตองหั่นเนาะ นี่ จากนั้นเราก็จะ ไว้ตรงกลางแบบนี้แล้วก็จะห่อแบบนี้ แล้วก็จะพับแบบ นี้ ก็จะเอาไปย่างที่เราห่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาไม้จิ้มฟันมา เสียบนะคะแล้วเสียบให้ดูนะ แป๊บนึงค่ะไม่ต้องใช้ ก็หนูทำไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องให้คุณย่าช่วยนิดนึงนะ นะคะ แล้วก็มาปิ้งกันเลยเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็จะมาปิ้งกันนี่ไหม้แล้ว หอมมากเลยค่ะหอมเหมือนหมูกระทะมากเลย ค่ะ เราต้องรอนะคะ เพราะว่ามันสุกเร็วเนาะ อายัง เราจะนับถึง10วินะคะ มาพร้อมกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคค่ะ นี่มันจะได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นนะคะแล้วก็จะ ทำให้มันสุกอีกนะคะ อันนี้ก็เสร็จสุกแล้วนะคะ ก็จะมาเอาขึ้นจานทบ ไม่โอ้ เขาว่าไม่ก็อร่อยนะคะ แล้ว ก็ พลิกด้านนะคะก็ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย นะคะเราก็จะมาลองชิมกันเลยเด้อ นี่จ้ะไข่เยอะมาก ถ้ามีน้ำผึ้งคงอร่อยมากเลยค่ะ ก็ นั่นค่ะ หวานมากเลยค่ะ โรคเบาหวานถามหา มาล้างชิ้นต่อไปให้พี่เนยกันนะคะก่อนแรกทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนะ
ถ้าใบตองเริ่มเปลี่ยนสีก็ย้ายให้ตรงอื่นเปลี่ยนด้วย ไปเรื่อยๆ
ถ้าใบตองเปลี่ยนสีก็จะย้ายนะคะ เพราะว่าใบตองสุก น้ำอะไรหยุดอ่ะ น่าจะเป็นน้ำฝนตกนะคะ น่าจะเป็นน้ำฝนตก เมื่อคืนนะ ตอนคืนตอน เดี๋ยวเราจะมาชิมน้ำหวานมันนะคะ เพราะว่าเรากินตัวนั้นไปแล้วเนาะ หวานมากค่ะ ที่จริงไม่ชอบกินน้ำหวานนะคะ แต่เป็นแบบรังผึ้งกินได้ ก็เดี๋ยวเรามาจะทำตัวที่สองให้พี่เนยกันนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาหั่นกันนะคะเพราะมันใหญ่มาก โอเคไม่ต้องหั่นก็ได้
วางไว้เลยวางแล้วเอาขึ้นเลย
นี่นะคะแล้วก็จะมา เดี๋ยวแป๊บนึง มีอีกไหมอ่ะ รอนิดนึงนะคะ ก็โอเคค่ะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้องข้าวหอมจัดให้ด้วยนะคะจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย